สวัสดี สวัสดี ยินดีที่ได้พบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ พบกับ Kru.poy วันนี้นะคะ Kru.poy ก็จะมาสอนเด็กๆนะคะ เกี่ยวกับใบงานสารสัมพันธ์นั่นเอง เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับอะไรบ้างนะ สัปดาห์นี้เด็กๆจำได้ไหมคะว่า เราเรียนเรื่องอะไรหน่วยอะไรนะ ใช่แล้วค่ะ หน่วยการสื่อสารนั่นเอง เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการสื่อสารความหมาย มารยาทและอีกมากมายเลยใช่ไหมคะ ซึ่งวันนี้นะคะ Kru.poy นะคะ ก็จะพาเด็กทำใบงานสารสัมพันธ์ของหน่วยการสื่อสารนั่นเองนะคะ เด็กๆให้เด็กนะคะ หยิบใบงานสารสัมพันธ์ขึ้นมาเลยค่ะ ไหนใครหยิบใบงานขึ้นมานะคะ ยกมือขึ้นค่ะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ แต่ก่อนที่เราจะไปทำใบงานสารสัมพันธ์กันนะคะ Kru.poy นะคะ ก็จะพาเด็กนะคะ ฝึกสมองนะคะ ให้เตรียมพร้อมกับการทำใบงานค่ะ ให้เด็กนะคะ ยกมือขึ้นมาอย่างนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เด็กนะคะกำมือด้านขวาค่ะลงอย่างนี้ จากนั้นนะคะ Kru.poy ก็จะพาเด็กฝึกสมองในการสลับข้างแบบนี้นะคะ ห้าครั้งนะคะ ถ้าเกิดเด็กพร้อมแล้วนะคะ จะมาเริ่มกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ใครเด็กรอบต่อไปนะคะ Kru.poy ก็จะให้เด็กนะคะทำเร็วขึ้นค่ะ ค่ะให้เกิดพร้อมแล้วมาทำกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ใครเด็กเก่งมากๆเลยนะคะตบมือให้ตัวเองค่ะ ใครเด็กถ้าเกิดเด็กพร้อมแล้วนะคะ เราก็จะไปทำใบงานสารพันกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ
ค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับสารสัมพันธ์นะคะ ของหน่วยการสื่อสารค่ะ ค่ะเด็กๆ เด็กๆลองสังเกตดูสิคะว่าในภาพนะคะ เป็นภาพอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ เป็นภาพที่มีมือนะคะกำลังถือโทรศัพท์มือถืออยู่ใช่ไหมคะ ค่ะ ถ้าเกิดเด็กๆนะคะ เปิดมาก็จะเห็นหน้านี้นะคะ แล้วก็ให้เด็กๆนะคะ ระบายสีภาพนะคะ ให้สวยงามเลยนะคะ Kru.poy นะคะ ก็จะระบายสีภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะเด็กๆ นี่คือที่ Kru.poy นะคะ ระบายสีภาพนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆนะคะ ก็อย่าลืมที่จะระบายสีภาพให้สวยงามนะคะ ค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ คุณ Kru.poy ก็จะพาเด็กๆนะคะ อ่านคำคล้องจอง สื่อสารย่อโลก ถ้าเกิดเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ Kru.poy นะคะ ก็จะให้เด็กๆนะคะ อ่านคำคล้องจองนะคะ ตามคุณ Kru.poy ทีละบรรทัดเลยค่ะ ถ้าเกิดพร้อมแล้ว เราก็จะมาเริ่มอ่านกันเลยค่ะ วิทยุทีวี อีกมีจดหมาย โทรทัศน์ทั้งหลาย ช่วยคลายกังขาน เหตุการณ์ทุกแห่ง รู้แจ้งใจนา สื่อสารนั่นหนา ย่อโลกเราเอ่ย ค่ะเด็กๆเก่งมากๆเลยนะคะ ต่อไปนะคะ ให้เด็กๆเปิดหน้าต่อไปได้เลยค่ะ ค่ะเด็กๆต่อไปนะคะ Kru.poy ก็จะให้เด็กนะคะ มาหาคำตอบนะคะในคำถามต่อไปนี้เลยค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ นักเรียน สื่อสารทางใดบ่อยที่สุดคะ เด็กๆรู้ไหมเอ่ยว่าเด็กๆสื่อสารทางใดบ่อยที่สุดคะ ทางการพูดคุยใช่ไหมคะ เวลาเด็กๆที่จะอยู่บ้าน เด็กๆก็ใช้คำพูดที่สื่อสารกับคนในครอบครัวใช่ไหมคะ และมีการที่จะสื่อสารทางโทรศัพท์ใช่ไหมคะ ค่ะเด็กๆเก่งมากเลยนะคะ ข้อต่อไป การสื่อสารทางใดที่มีทั้งภาพและเสียง เด็กๆรู้ไหมเอ่ยว่าการสื่อสารทางใดนะที่มีทั้งภาพและเสียงเลย ถูกต้องแล้วค่ะ ก็คือการที่จะดู YouTube ใช่ไหมคะ เวลาเด็กๆต้องการที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับเพลง หรือเรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งต่างๆ หรือแม้กระทั่งสิ่งที่เด็กๆนะคะ ดูการ์ตูนนะคะ เด็กๆก็สามารถที่จะดูใน YouTube ดูในมือถือ หรือดูในโทรทัศน์นะคะ เด็กๆก็จะสามารถเห็นทั้งภาพและเสียงเลยนะคะ ข้อต่อไปนะคะ ถ้าปิดเทอมแล้ว นักเรียนคิดถึงคุณครู นักเรียนจะสื่อสารทางใดกับคุณครู ทางไหนคะ ทางโทรศัพท์มือถือใช่ไหมคะ ซึ่งนะคะการคุยทางโทรศัพท์มือถือนะคะ สามารถที่จะ ฟังเสียง และสามารถที่จะเห็นภาพกันด้วยได้นะคะเด็กๆ ค่ะและในช่วงนี้นะคะ การที่จะคุยผ่านมือถือนะคะ เป็นสิ่งที่เหมาะสมมากเลยนะคะ เพื่อที่จะเราจะได้เว้นระยะห่างในการพบเจอกันนะคะ เพื่อจะได้ปลอดภัยในช่วงโรคระบาดโควิด สิบเก้า นั่นเองนะคะเด็กๆ ค่ะเด็กๆให้เด็กนะคะ เปิดมาหน้านี้นะคะ หน้านี้ก็คือ กิจกรรมเล่นกับลูกนั่นเองนะคะ ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะ สามารถให้ผู้ปกครองนะคะ เล่นร่วมกับลูกได้นั่นเองค่ะ กิจกรรมนี้นะคะ จะให้นะคะเด็กๆ ลากเส้นตามรอยเส้นประ ระบายสีภาพให้สวยงามนะคะ เด็กๆลองสังเกตดูนะคะว่า ภาพในหน้านี้คือภาพอะไรนะ ภาพโทรศัพท์บ้านใช่ไหมคะ โทรศัพท์บ้าน และมีสายด้วยใช่ไหมคะ เป็นโทรศัพท์แบบมีสายนะคะ เด็กๆเคยเห็นโทรศัพท์แบบนี้ไหมคะ โอเคค่ะเด็กๆ จากนั้นนะคะให้เด็กๆนะคะ ลากเส้นตามรอยเส้นปะนะคะ คำนี้นะคะ อ่านว่า โทรศัพท์ อ่านอีกทีนะคะ โทรศัพท์ โอเคค่ะ เด็กๆเก่งมากๆเลยนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ลากเส้นตามรอยเส้นปะนะคะ ตามรูปของโทรศัพท์ด้วยนะคะ จากนั้นเด็กๆก็อย่าลืมที่จะระบายสีภาพให้สวยงามนะคะ ต่อไปนะคะ Kru.poy ก็จะให้ดูผลงานของ Kru.poy นะคะ Kru.poy ก็ได้ระบายสีภาพและทำตามรอยเส้นปะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ สวยไหมคะเด็กๆ เด็กๆนะคะ ก็อย่าลืมที่จะระบายภาพแล้วก็ลากเส้นปะนะคะ ให้เป็นระเบียบและระบายสีภาพนะคะ ให้สวยงามนะคะ
ค่ะเด็กๆถ้าหากเด็กๆนะคะทำใบงานสารพันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆนะคะ ก็อย่าลืมที่จะถ่ายรูปส่งเข้าไปในให้ครูประจำชั้นในไลน์กลุ่มดูด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมที่จะทำใบงานให้เรียบร้อยนะคะ และในช่วงนี้นะคะ ก็ยังอยู่ในสถานการณ์โควิดนะคะ เด็กๆก็อย่าลืมที่จะสวมหน้ากากอนามัย ล้างมือบ่อยๆนะคะ สำหรับกิจกรรมใบงานเสริมประสบการณ์วันนี้นะคะ ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย